คือมีคนมาแบบขอเลี้ยงดูให้ราคา1,200,000 บาทต่อ1 เดือน เจอกัน3 วันต่อ1 เดือน
จะบอกว่าเอ๊ะเราก็เรียนมวยไทยมาตั้งนานก็นี่แหละเพื่อโอกาสนี้กำลังรออยู่ว่าใครจะท้ามาไหม
อ่าฮะ ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation เนื่องจากตอนนี้นางงามเยอะมากมีนางงาม3คนมีเลน่ามีแก้มมีวิวแล้วก็มีนางงามในใจมิก้ารวมเป็นนางงาม4คนนะฮะคุณ3คนเป็นคนที่ตรงและฉลาดมากฉะนั้นเนี่ยวันนี้ความใฝ่ฝันผมอยากจะเป็นพิธีกรประกวดนางงามวันนี้ผมจะเป็นพิธีกรและผมจะถามคำถามที่ไม่ง่าย ไม่ง่าย สำหรับพวกคุณ โดยคำถามแรกทุกคนจะมีเวลา1นาทีในการตอบนะครับเราจะเริ่มจากคนที่
เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว จะมีไอ้นี่ไหมอ่ะ
มงเห รอ
Do I get a crown
มงกุฎ
จะมีมงกุฎไหมอ่ะ
well ถ้าเกิด
จะมีไหมอ่ะ
แชมป์พี่แชมป์
นี่ ถ้าคำตอบชนะใจเขาอาจจะเรียกเธอไปประกวดนะเทย่าสำหรับรุ่น
แชมป์คะ
โอ้โหใครเขาจะเรียกไปประกวดตอนเนี้ย
อายุไม่เกินแบบ เฮ้ยความสวยมัน ageless เข้าใจไหม ageless
เออ
พี่แชมป์ได้ดูตอนที่หนูประกวดหรือเปล่าตอนสุดท้ายนะ รู้หรือเปล่าว่าหนูตอบคำถามภายใน1 นาทีไม่ได้
เลน่าครับ พร้อมสำหรับคำถามสุดท้ายนี้ยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ คำถามในรอบ3คนสุดท้ายถามว่า งามอย่างมีคุณค่าสู่สายตาชาวโลกในความคิดเห็นของคุณ มีความหมายอย่างไร นะครับ งามอย่างมีคุณค่าสู่สายตาชาวโลกในความคิดเห็นของเลน่า มีความหมายยังไงครับ
ค่ะ I believe that beauty is ขอคำถามใหม่ได้ไหมคะ ขอโทษค่ะ
งามอย่างมีคุณค่านะครับสู่สายตาชาวโลกนะครับในความคิดเห็นของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
It means that use your beauty in a way that has คุณค่าต่อสังคม It means beauty not only outside, but beauty what you have inside that we shine out to the whole world. Thank you.
ไม่เป็นไร ซ้อมไงซ้อมเผื่อไปประกวดใหม่ คำถามแรกนะครับแต่ละคนจะมีเวลา1นาทีทีมงานช่วยจับเวลาด้วยนะครับ ใครอยากตอบก่อนยกมือ นะฮะ อ่ะ ทุกคนเคยมีประสบการณ์ในการเข้าสนามบอลทุกคนอยู่แล้วมาวันนี้นักฟุตบอลของเราดังขึ้นหล่อขึ้นและแฟนสวยขึ้น แต่ทำไมช่วงหลังๆคนกลับเข้าสนามน้อยลงเพราะอะไรและควรแก้ยังไง
ไม่มีใครยก
อ้าวเคย่าไปตอบ1 นาทีจับเวลาครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับเทียว่า ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าบางทีที่เขาเตะบอลกันมันอยู่ไกลบ้านเราก็รถติด
อืม
แล้วไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถแบบเลิกงานแล้วก็หาทางที่จะไปที่สนามได้มันยากยิ่งแบบโอเค
อืม
for example แบบเป็นคอสยูไนเต็ดมันอยู่นู่นธรรมศาสตร์รังสิต
อืม
ขนาดเทียเองอยากไปเทียก็ต้องวางแผนว่าโอเควันนี้เขาเตะกันทุ่มนึงเทียต้องออกจากบ้านประมาณ 4:30 5 โมงเพื่อที่จะไปถึงที่นู่นก่อนแล้วก็แบบจอดรถแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะเข้าไปได้ ซึ่งถ้าคนเขาทำงานทั่วไปเขากว่าเขาจะเลิกงานกว่าเขาจะเอากลับบ้านไปวางของเก็บอะไรอย่างเงี้ยมันยากแล้วอย่างสำหรับเทียคือถ้าเราไปแล้วเนี่ย บางทีเวลา สนามมันอยู่ไกลมันจะไม่มีของกินไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบกไปเองตลอดเวลาเหมือนเทียต้องเตรียมปิกนิกสำหรับตัวเองทุกครั้งที่ไปเพราะว่าเตะกันตอนทุ่มนึงจะมารอกินข้าวทีหลังก็แบบก็ดึกจะตายจะซื้ออาหารที่สนามก็ไม่ใช่ว่าเป็น
อืม อืม
option ที่แบบดีหรือ healthy หรืออยากกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเขามี
โอ้
option พวกนี้ให้ก็จะดี
โหเทย่าอยู่เป็นนางงามเนี่ย
ค่ะ
you ตอบ59
ขอบคุณค่ะ
วินาที นะครับก็ปัญหาแก้ง่ายนะครับหลังจากมิก้าเตะบอลเสร็จก็ให้เขาไปเล่นการเมืองนะครับไปคุมกระทรวงคมนาคม ไปแล้วนะครับ ต่อมาครับ เลน่าเชิญครับจับเวลาครับ
ส่วนเลน่าคิดว่าเป็นอย่างที่พี่เทยเขาบอกเหมือนกันว่ามันอาจจะอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาหน้าฝนอะ พอฝนมันตกแล้วมันไม่น่าไปเพราะมันไม่มีที่คลุมไงคะ
อือฮึ
หลายคนเขานั่งกันมันก็เปียกหมดอะไรเงี้ยคือคนเขาก็อาจจะแบบไม่ happy ตรงนั้นด้วยที่แบบไปแล้วฝนตก อะไรอย่างงี้
โอเคโอเค
สำหรับเลน่าแต่สำหรับเลน่าก็คือฝนตกหรือไม่ฝนตกเลน่าก็ไปค่ะถ้ามีเวลา
อ้าวไม่ใช่ถ้ามีเวลาถ้ามีชับปุยอะเธอไปเวลา <laughs> อ่ะเก่งมากครับ นี่แหละเรียนรู้นางงามแล้วถ้าคิดอะไรไม่ออกคนก่อนเราตอบยังไงดีเราก็ไปด้วยเราเห็นด้วยนะเราได้เพื่อนด้วยแล้วเราได้คำตอบด้วยเธอฉลาดมากเธอฉลาดมากอ่ะ แก้ม จัดไป
นอกจากที่ตอบมาก็น่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยเรื่อง support การ support ในสนามมั้ง
อืม
เท่าที่คิดนะเพราะว่า บางสนามมันไม่ได้แบบ perfect หมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแก้มว่ามันอย่างที่แก้มมองอ่ะคือเรื่องความปลอดภัยเรื่องแบบ ระบบการจัดการอะไรอย่างเงี้ยบางทีที่เราไปดูมันแบบคนเยอะร้อนอึดอัดเพราะว่า
ครับ
ดูในทีวีมันก็เห็นครบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คงแบบ
อืม
คนน้อยลงเพราะว่าอาจจะแบบ save เงินด้วยดูทีวีเอาก็ได้เชียร์ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับต่อมามีคำถามที่สาวๆจำนวนมากเขากลัวกัน
ค่ะ
นะเพราะบางครั้งไปดูฟุตบอลบางคนก็อาจจะมีด่งมีดื่มบ้างแล้วก็อย่างที่บอกครับทุกที่มีคนดีไม่ดีมีคนหื่นกับไม่หื่นนะฮะ
เออวิธีหลีกเลี่ยง คนที่แบบหื่นๆหรือเราไปเจอคนหื่นอย่างเงี้ยเราจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงบางคนเมามาแล้วไม่รู้แล้วแบบอยากมาจับหรืออะไรอย่างเงี้ยมีวิธีแก้ไขไหม
อันนี้พูดทั้ง
หรือเคยเจอเปล่า
อันนี้คือพูดทั้งในสนามฟุตบอลและสนามชีวิตเลยนะอันนี้เป็นคำถามสำคัญที่ผู้หญิงทุกคนกลัว
เออ เพราะว่าสวยไงทุกคนสวย
อืม
อืม
ใน ชีวิตจริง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 ในชีวิต ก็จริงๆไม่ค่อยมีคนเข้ามาหาหรอกแต่ว่ามีก็คือต้องโรคจิตจริงๆอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดก็โดนคือมีคนมาแบบขอเลี้ยงดูให้ราคา1,200,000 บาทต่อหนึ่งเดือนเจอ
โอ
อืม
กัน้ 3 วันต่อหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยใน Facebook อะนะ
อืม ครับ
ก็พยายามนิ่งแล้วก็แต่ถ้าเจอต่อหน้าก็อาจจะแบบจะจิตกว่าก็ได้แบบ
อืม
โอนมาก่อนได้ไหมคะ2 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้ปะตอบอย่างนี้ได้ปะไม่ได้หรอ
ได้เหรอคะ แก
ก็อาจจะต้องโรคจิตกว่าปะ
อ่า ดีครับดีครับดีครับอย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยเรา
คนแบบนี้โรคจิต หนูว่าคนพวกนี้คิดอะไรไม่ค่อยได้หรอก
เออ
ดีครับ อย่างน้อยถ้าเราจะหน้าเงินเราก็ต้องหน้าเงินอย่างมีแผนนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ว่า
ใช่ต้องนั่งเลย
<laughs>
อย่างมีแผนไงบอกโอนมาก่อนจะได้รู้ว่าเออคุณชื่ออะไรเป็นใครจะได้ดูไง
ครับแล้วก็ก่ อนจะรับ ครับดีฮะเลน่าครับวิธีเลี่ยงหื่นๆทำยังไงครับ
ปกติแล้วเลยนะก็เป็นคนที่ไปไหนก็ไม่ได้ไปคนเดียวอะค่ะคือเราจะไปดูสถานที่ที่เรารู้ว่าที่นี่ป
อืม อ่าไปหลายๆคนไปหลายคน
ลอดภัยใช่ไหม เป็นคนที่ชอบใช้ Grab bike ด้วยคือเราก็จะใช้แบบโอเคในระยะสั้นใช่ปะล่ะคะ
โอเค
เราก็เหมือนแบบในเมืองอย่างเงี้ยเราก็จะไปในที่ที่เรารู้จักแต่ถ้าไปไกลหรือไปสนามอย่างเงี้ย หนูก็ต้องไปกับเพื่อนหรือ
โอเค
คนที่เรารู้จัก
เก่งมาก
อืมไปหลายๆคน
เทย่าไม่ต้องถามมึงเขาเห็นแขนคุณก็ไม่กล้ายุ่งอะไรกับคุณละคุณชกชกเลย
เออ
จะบอกว่าเอ๊ะเราก็เรียนมวยไทยมาตั้งนานก็นี่แหละเพื่อโอกาสนี้กำลังรออยู่ว่าใครจะท้ามาไหม
อ่าฮะ
เออ
เออดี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 
ไม่หรอกไม่เทว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยมากในบ้านเราแล้วก็คนพูดถึงน้อยมากอย่างเช่นเหมือนเห็นพี่ซินดี้เขาตั้งโครงการ Don't Tell Me How to Dress ใช่ไหมคือแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่
คนควรจะพูดถึงมากกว่านี้เทยดีใจที่แชมเลือกคำถามนี้มาถามพวกเราเพราะว่าเทยว่ามันสำคัญที่ผู้หญิงต้องรู้ว่ามันไม่โอเคแล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องยอมถ้าใครจะมา harass เราแบบนั้นใครจะมาตอบเราจะมาพูดอะไรที่เราฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจหรืออึดอัดอะไรอย่างเงี้ยแต่เทยว่ามันยากที่เราเองจะทำอะไรเทยแข็งแรงแค่ไหนก็ไม่ใช่ว่าเทยไปหาเรื่องผู้ชายเพื่อที่จะแบบไปตบไปตีไปต่อยกับเขาใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
แค่บอกเขาแบบด้วยสติดีๆว่าหยุดได้ไหมคะฉันไม่ชอบ
อืม
แบบมันไม่โอเคอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามให้ตัวเองห่างออกมาจากเหตุการณ์อะไรเงี้ย
เทีย
ตอบได้ดี
แค่ไอขอบอกอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องเนี้ยที่ได้ยินมาหรือที่เห็นมาหลายหลายครั้งนะคะคือคนที่จะมา harass เราอะหรือว่า harass ผู้หญิงส่วนมากจะเป็นคนที่เรารู้จัก
อืมใช่
เคยสังเกตดูไหมคะส่วนมากจะเป็นคนที่เรารู้จักซึ่งเวลา
ใช่
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมันก็ยากสำหรับผู้หญิงคือเราช็อกไงคือความที่แบบคนที่รู้จักมาทำหรือพูดหรือ คิดร้ายกับเราอย่างเงี้ย
อือฮึ
เนี่ยแหละหนูว่าคือปัญหาคือตรงนี้ด้วย
อ่ะคราวนี้จะเป็นคำถามให้พวกคุณแต่ละคนละเทย่าอันนี้อยากรู้มากนะครับ คือในโลกปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยคนที่แต่งงานแล้วจะมี2 concept บางคนบอกว่าเนื่องจากโลกเนี่ยมันน่ากลัวทั้งโลกร้อนทั้งโรคอย่างโควิด -19 เนี่ยเขาบอกว่าแต่งงานเดี๋ยวนี้ไม่กล้ามีลูก แต่ก็มีคนบางกลุ่มที่เขาบอกว่าเนื่องจากโลกมันแย่มากเราต้องสร้างลูกสร้างเด็ก generation รุ่นใหม่ให้มาต่อสู้กับปัญหาในโลกนี้คุณคิดยังไงกับประเด็นนี้ครับ
เทียคิดว่าถ้าใครอยากมีลูกก็ควรจะมีลูก
อืม
เพราะว่าไม่ว่าโลกจะแย่จะดีแค่ไหน ลูกเราก็จะโตมาดีและแย่เท่าที่เราสอนให้เขาเป็น
อ๋อ
so ภายนอกแย่หรือไม่แย่ชีวิตมันก็ต้องเดินทางต่อไปถ้าคุณอยากมีลูกก็ควรจะมีลูกแต่ถ้าคุณไม่อยากมีลูกจริงๆก็ไม่ควรมีลูกจริงๆด้วย <laughs> เพราะว่า เด็กที่เกิดมาแล้วมีพ่อแม่ที่ไม่อยากจะเลี้ยงลูกก็เสียไปอีกทีนึง เพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่คนที่ว่าเรามองโลกภายนอกไม่ได้หรอกเพราะว่าตลอดมาตั้งแต่สมัยยุคแบบ ยายปู่พ่อแม่คือทุกยุคอะมันต้องมีอะไรที่ร้ายแรงมันต้องมีอะไรที่ไม่ดีบ้างอยู่แล้วแหละ
ดีตอบได้ดีมาก
เราแค่ต้องในฐานะเป็นพ่อแม่เราแค่ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อลูกเรา
อืม
แล้วคุณอยากแล้วอันนี้ถ้าถามตัวคุณคุณอยากมีหรือไม่อยากมีครับ
อยากมีค่ะแต่ยังไม่รีบ
ดีครับ อ่ะ มาถามเลน่าเนื่องจากคุณพูดได้5ภาษา ผมจะมีเกมมาให้เล่นก่อนนะครับเดี๋ยวพวกคุณทั้ง3คนสามารถจะเล่นได้5ภาษาผมก็ตีเบาๆแล้วกันก็จะมีประเทศ ถ้าสวีเดนก็สวีเดนอังกฤษอ่ะเราตีไปคืออเมริกากับอังกฤษมีไทยมีนอร์เวย์มีเยอรมนี มีทั้งหมด6ประเทศ ให้3สาวเล่นกันนะครับคิดว่า ประเทศไหนมีผู้ป่วยโควิดจากมากที่สุดไปน้อยที่สุดเลน่าครับประเทศที่มีผู้ป่วยโควิดมากที่สุดคือประเทศไหนใน6ประเทศนี้ครับ
อเมริกาค่ะ
อ้าวถูกต้องครับตอนนี้เลน่าได้ไป1แต้มแล้วนะครับ
เขาก็รู้
ลองลงมาจากอเมริกาคืออะไรครับแก้มครับอันดับที่5คืออะไรครับ
อันดับห้า
เยอรมันปะ
ผิดครับเทย่าอันดับ5คืออะไรครับรองจากอเมริกาครับ
อังกฤษค่ะ
ถูกต้องครับอังกฤษครับอันดับที่4ครับคือใครครับตอนนี้เหลือสวีเดนนอร์เวย์เยอรมันกับไทยครับใครเป็นอันดับที่4ครับ
เยอรมันเหรอคะ
โอ้โหนี่อ่านการบ้านการเมืองมาดีนะฮะแก้มครับอันดับที่3คือใครครับ
อะไรนะเหลืออะไรบ้างอะ
เหลือสวีเดนนอร์เวย์กับไทยครับ
นอร์เวย์นอร์เวย์
ผิดครับผมเทย่าครับ
สวีเดน
อะไรนะครับ
ไม่ใช่สวีเดนค่ะ
สวีเดนถูกครับอ้าว ฉะนั้นนะครับ อันดับ2ครับอันดับ2คือใครครับเลน่าครับ
นอร์เวย์ค่ะแล้วก็ไทย
โอ้โหไทยเป็นอันดับที่1คือติดน้อยสุดนะครับ
เออ
อ่ะเลน่าคำถามของพี่ต่อจากนี้ก็คือคุณเป็นคนสองโลกถูกไหมคุณเป็นครึ่งไทยสวีเดนคุณมีครึ่งหนึ่งตะวันออกครึ่งหนึ่งตะวันตกคุณเชื่อในมาตรการ
ค่ะ
การแก้ปัญหา เหมือนจีนไทยคือระเบียบจัดหรือคุณรู้สึกว่าชิลๆผ่อนคลายเหมือนตะวันตก มาตรการไหนถ้าคุณเป็นผู้นำคุณจะเลือกแบบไหนครับ
แบบไทยค่ะ
เพราะอะไรครับ
มันก็เห็นชัดค่ะเพราะว่าเมืองไทยเราพอเราทำ social distancing พอเรามี lockdown ใช่ไหมคะ มันก็จะการเสี่ยงที่จะติดเชื้อมันก็จะน้อยลงอยู่แล้วมันก็
ครับ
proof ออกมาแล้วว่าสวีเดนอย่างสวีเดนมันไม่มี lockdown เลยแล้วคนตายขึ้นคนตายเยอะมากเลยค่ะที่สวีเดนตอนนี้
ครับ ครับ
แล้วคือที่โรงพยาบาลที่สวีเดนเขาช่วยคนป่วยไม่ได้แล้วค่ะเขาก็ต้องปล่อยให้คนกลับไปบ้าน
ครับ
แล้วส่วนมากคนกลับไปบ้านเขาก็เสียชีวิตกันอะไรเงี้ย
แล้วตั้งแต่เกิด social distancing เนี่ยคุณจับมือชับปุยน้อยลงหรือมากขึ้นกว่าในอดีตครับ
คือหนูเชื่อว่าคุณชะปุยไม่มีโรคโคโรนาค่ะหนูก็เลยไม่ได้
ตอบได้ตอบได้
โอเค แก้ม
ขอคำถามไม่มีสาระค่ะ
ตรง โอ้ยอันนี้เลย อันนี้แหละอันนี้เพื่อคุณเลยเดี๋ยวไม่มีสาระเดี๋ยวตอนจบ
ไม่ใช่เสร็จแม่
แก้มคุณเป็นนักวอลเลย์บอลและปรากฏว่าวอลเลย์บอลผู้หญิงของไทยเนี่ยเป็นกีฬาที่เราประสบความสำเร็จมากที่สุดทุกครั้งที่มีการแข่งคนดูเยอะที่สุดสนามแตกมากที่สุดแต่ทำไมรายได้ของนักกีฬาหญิงโดยเฉพาะวอลเลย์บอลเนี่ย เอ้
เฮ้ย
ย
พอดี
what's up มิกะ แต่ทำไม รายได้ของนักวอลเลย์หญิงกลับน้อยกว่านักบอลชายทั้งที่บอลชายไม่ไปบอลโลกคิดว่าปัญหาความเท่าเทียมของเพศนี้จะต้องแก้ยังไง
แกว่าทุกอันมันมีจุดพีคของมันอะ คือ ไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะ คือมันอาจจะเป็นที่ระบบการจัดการมั้ง ต้องตอบยังไงอ่ะ
ก็ตอบดีนี่ครับ ตอบดีนี่ครับก็คุณใช้มั้งนะฮะเขาจะบอกอะไรคุณไม่ได้เพราะคุณมั้งคุณเป็นคำถามคุณไม่ได้ไปฟันธงเลย
ไม่ ตอบยังไง
คุณเหมาะเป็นผู้นำมากเพราะคุณกักได้เก่งมากนะฮะ
ตอบ เดี๋ยว ตอบอะไรไปเดี๋ยวแบบว่าตอบอะไรไปเดี๋ยวไปกระทบกระเทือนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีไงฮะ
เข้าวงการไม่ได้แล้วนะพี่แชมป์โดนไล่ออกจากวงการไปเลยนะ
มันเป็นระบบมั้งเอาไม่ได้พูดบอกมั้งเนี่ยคุณเล่นการเมืองได้
ก็มั้งไงมันมีมั้งแล้วไง
มั้งก็ไม่ได้ว่าอะไร
มันมีมั้งก็ดูซอฟต์ลงแล้วไง
ก็ดีแล้วไงก็บอกระบบมันแย่มั้งก็ไม่ได้ว่าอะไรอาจจะไม่แย่ก็ได้
รักที่ดีไม่มีในโลก เพราะว่า เฮ้ยฟังก่อนฟังคำตอบก่อนฟังคำตอบก่อน
<laughs>